สวัสดีค่ะ เกตค่ะนิชาพัฒน์พลกายา เป็น sales engineer ของบริษัท Newmax นะคะแผนกที่เกตดูแลอยู่ก็คือแผนก Pipe and Accessories ค่ะ วันนี้เกตมีสินค้าจะมานำเสนอให้ชมค่ะ ก็คือเป็นตัว Tube and Pipe Clamp นั่นเองค่ะ ของทางบริษัทเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันค่ะ เป็นรุ่น Standard รุ่น Heavy แล้วก็รุ่น Twin นะคะ ทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ จะมีส่วนประกอบด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน อย่างแรกจะเป็น body นะคะ body เราจะมีmaterial ด้วยกัน 2 แบบ ก็คือเป็น PP Polypropylene กับอลูมิเนียมนะคะ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือจะเป็นน็อตค่ะน็อตร้อยนั่นเอง ส่วนตัวที่ 3 จะเป็นเพจนะคะ เพจของเราก็คือจะมีmaterial 2แบบเหมือนกันค่ะ ก็คือจะเป็นเหล็กชุบ zinc กับสแตนเลส 316L ค่ะ แบบแรกนะคะสามารถประกอบออกเป็นได้ 2 แบบ ก็คือประกอบเป็นรุ่นธรรมดา เป็นรุ่น 2 ชั้น แล้วก็เป็นรุ่นที่มีรางนะคะ ตัวที่มีรางเราก็จะมีตีนเป็ดไปให้ด้วยค่ะ ส่วนรุ่นที่ 2 นะคะ เป็นรุ่น Heavy จะแตกต่างจากตัวรุ่น Standard ก็คือตัวเพจของเขาอะค่ะ จะหนากว่าค่ะ รุ่นที่ 3 นะคะ ก็คือรุ่น Twin ค่ะ จะแตกต่างจาก 2 ตัวแรกนะคะ ก็คือตัว body ของเขาจะมีรูทั้งหมด 2 รูค่ะ แล้วตัวน็อตร้อยนะคะเขาจะใช้แค่ 1 ตัวเท่านั้นค่ะ ของทางเราก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ การใช้งานก็จะเป็นตามนี้ค่ะ หากสนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้นะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ